พื้นที่ของจังหวัดเชียงรายค่ะทางด้านของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการติดตามการศึกษาเยี่ยมชมผลงานนักศึกษาสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ในจังหวัดเชียงราย 3 อำเภอค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ลินทิพร วรินทร์วัชรโรจน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการตรวจเยี่ยมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้หรือสกร.ในจังหวัดเชียงรายทั้งระดับจังหวัดและอำเภอเชียงแสนรวมถึงอำเภอแม่จันเพื่อติดตามการดำเนินงานมอบนโยบายและให้กำลังใจบุคลากรทางการศึกษาโดยเยี่ยมชมอาคารศูนย์สอบ e-exam นิทรรศการผลงานนักศึกษาและห้องสมุดประชาชนจังหวัดเชียงรายพร้อมประชุมร่วมกับผู้บริหารครูและบุคลากรโดยมีนายรุตติศักดิ์รังสีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายให้การต้อนรับก่อนจะมอบนโยบายเน้นการพัฒนาคุณภาพการศึกษาการจัดการเรียนรู้ที่ทันสมัยและการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต
จากนั้นได้มีการตรวจเยี่ยมห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี ศูนย์แสดงสินค้า OOCC และนิทรรศการจากศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทย บริเวณชายแดนเชียงราย พร้อมรับฟังปัญหาในพื้นที่ และให้กำลังใจคณะครูที่ทุ่มเทปฏิบัติงานที่สกร.อำเภอเชียงแสน จากนั้นเนี่ยคณะได้เดินทางไปที่สกร.อำเภอแม่จันเพื่อที่จะรับชมการแสดงฟ้อนพื้นเมืองจากนักศึกษาผู้สูงอายุ การแสดงชนเผ่าจากนักศึกษาในพื้นที่ เยี่ยมชมนิทรรศการผลงาน การสาธิตอาชีพ และสินค้า OOCC รวมถึงการประชุมรับฟังข้อมูลการดำเนินงาน พร้อมทั้งกล่าวให้กำลังใจครูและบุคลากรครับ